ทำไมผู้หญิงอายุสามสิบบวกถึงสี่สิบเนี่ย ตัวแม่หวานอะปีนี้สี่สิบสามแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องนะ ดูแลตัวเองนะดูแลตัวเอง เพราะว่า คือก่อนหน้านี้ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ไม่กล้าโชว์หน้าสดที่ไหนเลยนะคะ แต่นี่คือไลฟ์สดไม่มีทำแอปได้นะคะ ดังนั้นคนที่มีปัญหาฝ้ากระ แม่หวานเป็นฝ้าหนามากนะคะ นึกว่าปานนะคะ หนากว่านี้อีกนะคะ แต่ว่า ก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่เฮ้ยคิดว่าฉันจะ ถามว่าไปไปเลเซอร์ก็ได้ถูกไหมไปเลเซอร์ไปเมโสไปทำอะไรให้ฝ้ามันจางก็ได้ แต่ ถ้าเราเลือกที่จะ ทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว เราจะต้องไม่หลอกลวงผู้บริโภค เพราะเราต้องกินเองใช้เองก่อนนะคะ แม่หวานคือคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้นะคะ คือไม่ต้องไปทำหน้าสวย ไม่ต้องไปศัลยกรรม บางครั้งเนี่ยเผลอๆนะคะ เราไปทำศัลยกรรมอะโป๊ะแตกถูกไหมฮะ ทุกวันนี้โลกมันเร็วนะ ใครทำอะไรไว้อะมันขายได้แต่ความจริงเท่านั้นแหละนะคะ โลกใบนี้มันขายได้แต่ความจริง ถ้าแม่หวานไปเลเซอร์หน้าไปลอกฝ้าที่ศูนย์ความงามถูกไหมคะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ หน้าก็ขาวใส แต่ในเมื่อเราตัดสินใจจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันแก้ปัญหาให้กับคนทั่วไปแล้ว เราจะต้องเอาหนังหน้าของเราเอาตัวเรานี่แหละค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ นะคะ ดังนั้นแม่หวานจึงทดลองนะคะ ปรับสูตรเยอะมากหลายครั้งมากแล้วกว่าจะได้รสชาติที่ลงตัวนะคะ ก็คือคอลลาเจน คอลลาเจนซองนี้นะคะ เป็นรส fruit punch นะคะรส punch อร่อยมากทานง่ายไม่มีคาว ที่อื่นเนี่ยหวานไม่รู้ยังไงนะคะ แต่ของเราเนี่ยใช้คอลลาเจนถึงสองตัวก็คือทั้งไตรเปปไทด์ที่ช่วยในเรื่องกระดูกผมไขข้อและไดเปปไทด์ไดเปปไทด์เป็น คอลลาเจนที่มีราคาค่อนข้างสูง แต่หวานก็เลือกใช้เพราะไดเปปไทด์มันช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงลดสีผิวนะคะ การเกิดสีผิว แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสผิวหน้ากระจ่างใส นี่คือ ฝ้าจางลงเยอะมากแล้วหน้าก็ใสขึ้นมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้จะบอกเลยหน้าเชี่ยมากแม่หวานลองตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันนี้ ห้า เมษายน คอลลาเจนที่ดีที่สุดก็คือมาจากญี่ปุ่นของเราใช้ของญี่ปุ่น ทั้งไตรเปปไทด์และไดเปปไทด์นะคะ และมีผลไม้หลายชนิดที่ช่วยในเรื่องของนะคะ ดูแลผิวพรรณนะคะ acerola cherry อย่างนี้นะคะทับทิมอย่างนี้นะคะทับทิม โอ้หลายอย่างเลยนะคะ สารสกัด ยี่สิบ ชนิดนะคะช่วยในเรื่องของผิว คุณเห็นไหมคะหน้าแม่หวานแบบใสเป็นเงาเลยคือ มันดีขึ้นจริงๆนะคะ ไม่จกตานะคะ ไม่มีการไปทำศัลยกรรมไปเช็คได้ โรงงานที่แม่หวานทำแม่หวานไม่ปกปิด เช็คได้เลยสืบได้เลยค่ะ ที่นี่ดาราทั้งประเทศไทยนี่แทบจะผลิตกันทั้งหมดที่นี่ ผลิตทั้งหมดที่นี่